อธิษฐานจิต สวดพุทธาภิเษกเป็นลำดับต่อไป ซึ่งในวาระโอกาสนี้ได้รับความเมตตา จากพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงเวทวิทยาคม ผู้มากล้นไปด้วยบารมีธรรมถึงเก้ารูป อันเป็นพระเกจิผู้มีชื่อเสียงในภาคอีสาน ซึ่งในวันนี้ได้รับความเมตตา จากพระเดชพระคุณพระราชวัชราวิทยาคมท่านพระอาจารย์อนุสรณ์ประภัสโร หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง ผู้เปลี่ยนดินท่าสะแบงเป็น แพงกว่าทองคำนะพี่น้องวันนี้ท่านพระอาจารย์ท่านให้ความอนุเคราะห์เมตตาซึ่งท่าน ผู้สร้างของเราเฮียแมนชัยสมปรารถนาก็ได้มีความเคารพศรัทธา ท่านพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงหรือท่านเจ้าคุณต้อมเป็นอย่างสูงยิ่ง
พ่อเด็กเขาเดียว ครับผมครับผม
วันนี้จึงได้
ครับผมครับผม
กราบอาราธนาพระเจ้าคุณ
ครับ
พระราชวัชราวิทยาคมได้มาเป็นองค์ประธานในการจุดเทียนชัยสมโภชพุทธาภิเษกในวาระปิดท้ายนี้
ครับ ครับ อ๋อครับ
ซึ่งคืนนี้เป็นคืนที่สามนะครับคืนนี้เป็นคืนที่สาม ในคืน